สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา กับการอัปเดตข่าวล่าสุดของน้องแอ้มในวันนี้นะครับ หลังจากที่น้องแอ้มจบจากการไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนในวันที่ผ่านมา น้องแอ้มได้กลับบ้านมาเตรียมงานใหญ่อีกงานก็คือขึ้นบ้านใหม่ในวันที่ 26 เมษายน ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันนะครับ น้องแอ้มเตรียมอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ ในการซื้อของในครั้งนี้น้องแอ้มได้เดินทางไปที่มุกดาหาร และสิ่งที่น้องแอ้มได้ก็คือมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นของที่เตรียมเอาไว้เพื่อต้อนรับแขกที่จะมาในงาน และคิดว่า FC หลายท่านที่ติดตามน้องแอ้มอยู่ คงจะดีใจมากเลยทีเดียว ที่เห็นน้องแอ้มมีวันนี้นะครับ และข่าวต่อไปก็จะเป็นภาพที่น้องแอ้มไปออกรายการดวลเพลงชิงทุน จะมีภาพน้องแอ้มกับนนท์ จะเป็นภาพแห่งความประทับใจที่ทั้งสองคนได้มาร้องเพลงคู่น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ และหลายคนที่เป็น FC ภูมิใจมากกับความสำเร็จของทั้งสองคนสองศิลปินดาวรุ่งมาแรง และยังมี FC หลายคนอยากให้ออกซิงเกิลเพลงคู่ให้กับทั้งสองคนอีกด้วยนะครับ และรอดูกันต่อไปว่าทั้งสองคนจะได้ออกเพลงคู่หรือเปล่านะครับ และนี่คือข่าวทั้งสองข่าวที่ทางช่องของเรา นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ หากมีข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆของน้องแอ้มทางช่องของเรา จะอัปเดตให้คุณผู้ชมในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ